เฮ็ดทางเข้าบ้านจ้า บ้านเฮาบ่ทันมีทางเข้า ทางเอารถเข้า ตีตะข่ายแล้วเรียบร้อย ตะข่ายเหล็ก ต่อไปก็ถ่ารถมาลงบัดนี้นะ รถเอาปูนมาลง ประมาณ 3 คิว ไปลุ้นนำกันเลยจ้า 3 คิวมันสิพอบ่ ลืมถ่ายตอนรถปูนมาหนึ่งหั่นนะ บ้านเฮาสูงต่ำกว่าถนนก็เลยได้เฮ็ดแบบนี้ ต่ำกว่าถนน
แล้วคิวแบบคิวเต็ม 240 แบบว่าตามมาตรฐาน
แบบให้มันได้
เพื่อเฮา
ตัดตั้งปีใช่เล็กๆน้อยๆ นั่น แต่ว่าจะมัดมันแข็งนั้นเอ็ดหยากันเลย
แล้วเยี่ยมมาก การให้ได้การละ
โอ้ย มืดมือ
แล้วก็ข้าง
ไม่ แค่สมอันน้อยๆ เมื่อวานนี่ ปูนสอบเดียวนะ
โอ้ย โอเค
เสียงเศร้า
แล้วเยี่ยมมาก การให้ได้การละ
มาเทให้มันแล้วบัดนี้นั่น ยังทันได้แล้ว เทหม่องไหล่ทาง เสร็จแล้วทางเข้าบ้านก็ได้ ทางเข้าบ้านมีแล้วบัดนี้นะ เฮ็ดไปเรื่อยๆ ซ่อมแซมตกแต่งไปเรื่อยๆ แล้วแล้วทางเข้าบ้านก็ได้ เฮ็ดเรียบร้อย บักสีดาก็ยังคือเก่า สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้แล้วนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งให้ยายอ๋อยแหน่เด้อ ยายอ๋อยคิดฮอดทุกคนเด้อค่ะ